สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้มาเปียผมทรงพจมานกันดีกว่านะคะ คุณแม่อายมาวันนี้เนี่ย มาเปียผมทรงพจมานให้ดูกันนะคะ เริ่มต้นด้านบนนะคะ เราจะต้อง เปียเก็บก่อนเล็กน้อยสัก 2-3 ข้อบนนะคะ แล้วก็เปียธรรมดาลงมาแบบนี้ หลักการของการเป็นพจมานก็คือจะต้องแสกข้างนะคะ ใครที่มีผมหน้าม้าก็แสกข้างไปแล้วก็เอากิ๊บซ่อนผมหน้าม้าไว้กันแล้วกันนะจ๊ะ เราเปียเสร็จแต่ละข้างแล้วเราต้องดึงให้มันหลวมนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้ตึงเป๊ะจนเกินไปนะจ๊ะ ข้างต่อไปนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องทำเหมือนกันก็คือเปียเก็บด้านบนสักเล็กน้อยค่ะ ข้อถึง2ข้อเท่านั้นนะคะ แล้วค่อยเปียธรรมดาไล่ลงมานะจ๊ะ หลักๆแล้วที่ทำคลิปนี้ก็คืออยากจะโปรโมทช่องใหม่นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไปดูการแต่งหน้าเป็นพจมานของคุณแม่อายกันด้วยนะจ๊ะ ที่ช่อง Kids Fancy นะคะ มุมขวาบนของคลิปนี้นะคะ คุณแม่จะ ใส่ ลิงก์ของ คลิปแต่งหน้าพจมานเอาไว้นะจ๊ะ เป็นตัวกลมๆค่ะ อยู่ตรงข้างๆคลิปด้านบนนะคะ กดเข้าไปดูกันได้เลยนะจ๊ะ ในคลิปนั้นจะมี การแต่งหน้าคุณแม่ อายุเกือบ40นะคะ ให้กลายเป็นพจมานสาวน้อยนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วย นี่ไงเปียพจมานใกล้จะเสร็จแล้ว ตกแต่งตอนท้ายก็เรียบร้อยแบบนี้ละจ้า ง่ายไหมจ้าเด็กๆ